พบกับรายการ Pod Marble Cat
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Khaoyai Raider Podcast กับหัวข้อ Pod Marble Cat แมวลายหินอ่อนเปลี่ยนโลกค่ะ
กับผมอาร์มณชนนท์แซ่โคนักศึกษานิเทศศาสตร์ดิจิตอลมทสปีที่สี่ครับ
และดิฉันโบ๊ทสิริพงษ์ผาวงหานักศึกษานิเทศศาสตร์ดิจิทัลชั้นปีที่สี่มทสเหมือนกันค่ะ
เออโบ๊ทครับ อาร์มได้ยินโบ๊ทเปิดหัวข้อมาว่าแมวลายหินอ่อนเนี่ยคือเปลี่ยนโลกมันมันดูยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะแล้วอาร์มเนี่ยก็เลยอยากรู้ว่าแมวตัวนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนโลกของเราได้ทั้งใบจริงๆเหรอ
ได้สิอาร์มคือสิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกใบนี้นะมันมีความสำคัญกับโลกเราทั้งนั้นขนาดผีเสื้อขยับปีก
อืม
ยังทำให้เกิดพายุได้เลยอาร์มไม่ได้เคยได้ยินหรอ
อ๋อ
แต่ก่อนอื่นนะอาร์มคือ เราไม่ชอบบรรยากาศในห้องนี้เลยอาร์ม
อ๋อ
มันแออัดมันร้อนนะ
เออ
เราว่าเราไปที่อื่นกันดีกว่าไหม
เออเออได้แล้วแล้วโบ๊ทอยากไปที่ไหนอ่ะ
ไปที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ดีไหมอาร์มเพราะว่ามันเข้ากับประเด็นที่เราจะพูดในวันนี้มากๆเลยเพราะว่าแมวลายหินอ่อนเนี่ยมันสามารถพบเจอได้ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วยนะ
อืม เออเออได้ได้งั้นเดี๋ยวโบ๊ทลองหลับตาแล้วเดี๋ยวพาไป
อ่า โอเคโอเคโอเคค่ะ
พร้อมนะ หนึ่งสองสาม
ลืมตาได้ยัง
ลืมได้แล้วเออนี่เป็นไง
อ๋อ บรรยากาศดีขึ้นมากเลยนะดีกว่าเมื่อกี้ที่อยู่ในสตูดิโอแบบอัด
คือสดชื่นแบบสูตรเต็มปอด
ๆอ่าโอเค
เออจริงๆจริงๆอ่ะทีนี้เนี่ยพอเรามาอยู่เขาใหญ่แล้วเนี่ย
อ่ะ
โบ๊ทจะเล่าให้อามฟังอย่างว่าแมวลายหินอ่อนที่ที่พูดเมื่อกี้เนี่ยมันเปลี่ยนโลกของเราได้ยังไงอ่ะคือเท่าที่อามรู้มานะ แมวลายหินอ่อนเนี่ยเป็นสัตว์ป่าสงวนของไทยใช่ไหมแล้วก็น้องเนี่ยใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว
โอเค
แล้วแล้วมันยังไงต่ออะ
อืมก็ที่แมวลายหินอ่อนเนี่ยต้องกลายไปเป็นสัตว์สงวนแล้วก็สัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์เนี่ย เป็นเพราะว่าเราพบเจอแมวลายหินอ่อนในประเทศไทยเนี่ยได้น้อยลงไปมากๆเลยอาม
อื มอืม
สาเหตุอันดับแรกเลยเนี่ยมันก็มาจากการตัดไม้ทำลายป่าของมนุษย์
อืม
การที่มนุษย์ไปตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยทำให้แมวลายหินอ่อนต้องอพยพหนีไปเนื่องจากบ้านที่เขาเคยอยู่เนี่ยมันไม่มีแล้วไงมันไม่มีต้นไม้แมวลายหินอ่อนต้องการต้นไม้ต้องการแบบที่ปีนป่ายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งที่สำคัญก็คือด้วยความที่ลวดลายมันสวยงาม
อืม
ด้วยความที่แบบอย่างที่ชื่อเขาก็บอกอยู่ว่าเป็นแมวลายหินอ่อนมันมันเหมือนเสือมันแบบดูแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเราไปลักลอบขนแมวลายหินอ่อนตอนกลางวันแล้วตอนที่มันเป็นตัวแบบเป็นตัวเต็มวัยอ่ะ
อืม อ่า
มันก็ผิดกฎหมายใช่ไหมเพราะมันเป็นสัตว์ป่าสงวนแต่ว่าเมื่อลายหินแมวลายหินอ่อนเนี่ยมันยังเป็นแบบเป็นเด็กอยู่
ใช่
แล้วเอาจับใส่กรงเนี่ยมันก็เหมือนแมวบ้านที่เป็นลายเสือปกติเลยนะอามอืมมันก็เลย
อื ม
ลักลอบได้ง่ายไง
คือหมายความว่าเวลาที่เราจับสัตว์ป่ามาแล้วเนี่ย
อืม
คือสัตว์ป่าเนาะชื่อก็บอกแล้วว่ามันมันคือสัตว์ป่ามันต้องการสิ่งแวดล้อม
อือฮึ
ที่เป็นป่าในการเจริญเติบโตใช่ไหมเอออย่างแมวบ้านเนี่ยคือชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นแมวบ้านใช่ไหม
อ่า
คือมันก็สามารถเติบโตได้ในบริเวณที่เราจำกัดไว้ให้เขาได้อะเออ
อ่าอืม
แล้วเราก็ฝึกให้มันเชื่องได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ว่าแมวลายหินอ่อนเนี่ยคือเขาเป็นสัตว์ป่า
อ่า
ใช่ไหมต้องการพื้นที่ที่เป็นป่าแล้วก็คือมันก็กว้างกว่าบ้านอยู่แล้วอ่ะแล้วก็เขามีสัญชาตญาณของนักล่าด้วยใช่ไหมเออมีนิสัยดุร้ายแล้วก็ออกหากินในเวลากลางคืนอีกซึ่งการที่มนุษย์จะจับมันมาเลี้ยงที่บ้านเนี่ยคืออามคิดว่ามันเป็นการฝืนธรรมชาติของมันสุดๆเลยนะ
อืม ใช่เป็นการฝืนธรรมชาติอย่างมากเลยแล้วก็เป็นเพราะว่าอย่างที่อาร์มพูดเมื่อกี้แหละเพราะว่าแมวลายหินอ่อนนะเขาต้องการพื้นที่ในการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างสูงเป็นสัตว์ที่ดุร้ายใช่ไหมแล้วคราวนี้สิ่งที่มันยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย
เออ เออ
พอเราสามารถพบแมวลายหินอ่อนในธรรมชาติได้น้อยลงแล้วเนี่ยอาร์ม
อืม
มันจะส่งผลกระทบกับระบบนิเวศซึ่งในระบบนิเวศเนี่ยมันก็มีห่วงโซ่อาหารอยู่
อืม อืม
นึกออกไหมคือแมวลายหินอ่อนเนี่ยเขาจะชอบกินพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวเล็กๆอ่าหรือแบบพวกแมลงงูหนูกระรอกอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
อืมใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเค get แล้ว คือโบ๊ทกำลังจะบอกว่าถ้าแมวลายหินอ่อนเนี่ยเกิดสูญพันธุ์ขึ้นมาจริงๆเนี่ย
อ่าฮะ
สัตว์ที่โบ๊ทยกตัวอย่างเมื่อกี้ก็คือกระรอกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอะไรพวกเนี้ย
อืม
ก็จะมีจำนวนมากขึ้นใช่ไหม
ซึ่งมองมันเผินแล้วเหมือนจะดี
เออ
เหมือนว่าอ่าก็เป็นการอนุรักษ์สัตว์ตัวอื่นไว้นี่ค่ะก็ปล่อยให้แมวลายหินอ่อนสูญพันธุ์ไปสิอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆมันไม่ใช่นะอามเพราะว่าถ้าพูดตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยมันเหมือนกับการที่เป็นจุดเริ่มต้นของการทำลายระบบนิเวศอย่างที่พูดไป
อ้าว เฮ้ย
ยกตัวอย่างเช่นถ้าแมวลายหินอ่อนตายหมดโลกนี้แล้วนะสิ่งที่จะเข้ามาแทนที่ที่มันจะเยอะขึ้นก็คืองูสมมติอ่ะยกตัวอย่างเป็นงู
เออ
พองูเยอะขึ้นสัตว์ที่เป็นอาหารของงูคืออะไรคือไก่
ก็คือ เออไก่
อืม แล้วมนุษย์เราเนี่ยก็กินไก่
อ๋อ
อ่าพองูเยอะขึ้น งูก็จะไปจับไก่กินหมดเลยเพราะมันแย่งกันไงมันต้องการจำนวนที่มันเยอะขึ้นแล้วพอไก่หมดปุ๊บเราก็อาจจะไม่มีอะไรกินก็ได้เพราะว่ามันไม่มีไก่แล้วนี่
อืม
มนุษย์เราเนี่ยก็อาจจะสูญพันธุ์ไปด้วยก็ได้
อ๋อ
อืม
เฮ้ยเออว่ะจริงๆน่าคิดเหมือนกันนะโบ๊ทคือ คือที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยมันดีแล้วมันก็เข้าใจง่ายอะเพราะว่าไก่อ่ะมันเป็นสัตว์ที่มันเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะที่มนุษย์อ่ะสามารถควบคุมประชากรได้ใช่ไหมเออแล้วถ้าสมมติว่ามันไปเกิดกับสิ่งมีชีวิตอันอื่นอ่ะที่เราไม่สามารถควบคุมประชากรได้อ่ะเอออย่างเช่นเออแมลงก็เป็นอาหารของแมวลายหินอ่อนถูกป่ะ
อืม อ่า อ่าใช่ใช่
เอออ่ะเดี๋ยวประมาณว่าตั๊กแตนไหม
อ่ะตั๊กแตน
เออตั๊กแตนเนี่ยตั๊กแตนคืออาหารของมันอ่ะก็คือพืชของชาวบ้านใช่ไหมแบบว่าบางทีอ่ะตั๊กแตนมันก็ชอบบุกไปกินเมล็ดข้าวของชาวนาอะไรพวกเนี้ย
อ่า
แล้วถ้าสัตว์กินแมลงอย่างเช่นแมวลายหินอ่อนเมื่อกี้คือสัตว์สัตว์ที่กินตั๊กแตนอ่ะลดอ่ามีมีจำนวนลดลง
สมมติสูญพันธุ์ไปเลย
เออสูญพันธุ์ไปเลยก็กลายเป็นว่าตั๊กแตนอ่ะก็จะมีมากขึ้น
อืม อ่า
และทีเนี้ยพืชข้าวของเราล่ะโบ๊ท
อ่าตั๊กแตนก็จะไปบุกพืชข้าวของชาวนาเกษตรกรเนี่ย
เออ อ๋อ
ใช่ไหมเออแล้วเราก็อาจจะ
เออ
ไม่มีข้าวกิน
อ๋อโห
เอ อเห็นไหมว่ามันเอาสรุปง่ายๆเลยนะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าสัตว์ชนิด
อืม
A สูญพันธุ์สัตว์ชนิด B ก็ต้องสูญพันธุ์ตามไปด้วยและสัตว์ชนิด C ก็ต้องสูญพันธุ์ไปแล้วถ้าสมมติสิ่งมีชีวิตที่เป็น A B C สูญพันธุ์เนี่ยสักวันหนึ่งมันก็ต้องมาถึงมนุษย์อย่างพวกเราเพราะว่าเราก็กินสัตว์เหมือนกันบางคนก็อาจจะคิดว่าถ้าไม่กินเนื้อก็กินผักก็ได้อย่างที่เมื่อกี้อ่ายกตัวอย่างก็ก็ถูกต้องเหมือนกันก็คือถ้าอ่ามันก็อาจจะส่งผลกระทบกับพืชบางชนิดได้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าสัตว์บางชนิดเนี่ยก็เป็นสัตว์ที่กินพืช
อืม อืม
อืมถ้ามันเยอะขึ้นเนี่ยก็มีโอกาสที่ทั้งพืชและสัตว์บางชนิดเนี่ยอาจจะสูญพันธุ์ไปก็ได้มันก็สาเหตุก็อาจจะมาจากการที่แมวลายหินอ่อนที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารเนี่ยมันสูญพันธุ์ไปนั่นแหละ
อ๋อ เออ โห คือสุดท้ายแล้วก็มาถึงเราอยู่ดีอ่ะ
อืม ใช
เอ่อแล้วคือ เนี่ยมันมีปัญหาแบบต่อต่อกันมาเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยนอกจากจะจัดให้แมวลายหินอ่อนเนี่ยเป็นสัตว์ป่าสงวนใช่ไหมที่เราควรสงวนแล้วก็อนุรักษ์ไว้
อ่าฮะ
แล้วคือเราจะแก้ปัญหาได้ยังไงอีกบ้างอ่ะคนทุกคนอ่ะโบ๊ทคือไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายอยู่แล้วอ่ะ
อ่าคือถ้าปกติแล้วเนี่ยนะการที่จัดให้เป็นสัตว์ป่าสงวนถ้ามีการลักลอบมีการจับเนี่ยมันผิดกฎหมายแล้วคนยังไม่ฟังเนี่ย
เออ
หน่วยงานต่างๆก็เลยพยายามที่จะจัดโครงการต่างๆปลุกจิตสำนึกแบบว่าให้รักสัตว์อนุรักษ์ธรรมชาติเอาไว้อะไรอย่างนี้อืย่างเช่นล่าสุดนะคะทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีก็กำลังทำโครงการโครงการหนึ่งค่ะที่มีชื่อว่าอันซีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในเขาใหญ่อาทิปัญหาการใช้ไฟฟ้าแล้วก็พลังงานต่างๆใช่ไหมปัญหาพฤติกรรมนักท่องเที่ยวเช่นการทิ้งขยะอะไรอย่างเงี้ยมีการไล่สัตว์ป่าออกจากพื้นที่หรือแบบปัญหาการจราจรของนักท่องเที่ยวเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็มีการนำนำพาหนะขึ้นไป
อ ม
ใช้มากขึ้น
อืม
อย่างนี้แล้วก็จะเป็นปัญหาการให้อาหารสัตว์ป่าปัญหาการลักลอบตัดไม้แล้วก็สุดท้ายเป็นปัญหาสัตว์ป่าออกนอกพื้นที่ค่ะอย่างเช่นเพิ่งมีข่าวไปในเรื่องของช้างใช่ไหมอ่า
อืม เออใช่ใช่โอ้นี่เรียกได้ว่าโครงการนี้นี่ครอบคลุมอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ
ก็คือสรุปง่ายๆเนี่ย
อ่า
มันก็จัดขึ้นมาเพื่อให้อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยเป็นได้ทั้งอุทยานที่อนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้อย่างสมดุลคนกับสัตว์นะจะได้อยู่ด้วยกันอย่างปลอดภัยทั้งสองฝ่ายมากขึ้นไงอาม
อืม อ๋อจะได้อยู่กันแบบเออมีความสุขซึ่งกันและกันเนาะ
อืม ใช่แล้วค่ะแล้วก็อันที่จริงเนี่ยการอนุรักษ์ธรรมชาติหรือว่าการอนุรักษ์สัตว์ป่าเนี่ยมันก็ไม่ควรที่จะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งด้วยนะ
เออ อืม
เพราะว่ามันควรจะเป็นหน้าที่ของมนุษย์ทุกคนหรือเปล่าเพราะเราอยู่ร่วมกันกับสัตว์ชนิดอื่นๆด้วยไม่ใช่แค่มนุษย์ด้วยกันอย่างเดียว
อืม
หากทุกคนเนี่ยร่วมมือกันเราทุกคนก็จะสามารถอยู่ร่วมกันในระบบนิเวศได้อย่างสงบสุขแล้วก็ไม่เบียดเบียนกันนั่นเองค่ะอาม
อืมใช่ใช่คืออามอ่ะก็เคยได้ยินมาว่าการอนุรักษ์เนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยใช้งบประมาณที่สูงมากๆเลยเอ่อแล้วแบบ
อือฮึ ใช
อาร์มก็เลยคิดว่าถ้าเกิดคนในพื้นที่หรือว่าแบบประชาชนอะไรอย่างเงี้ย
เราทุกคนเนี่ยแหละ
เออเราทุกคนเนี่ยช่วยกันอนุรักษ์แบบเออคอยเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่หรือว่าเออเมื่อมีปัญหาหรือว่ามีการทำตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยให้แจ้งเจ้าหน้าที่ด้วย
อืม หรือแค่การไม่ไปไปล่าสัตว์ป่า
เออ
เออมันก็เป็นการที่ทำให้พวกเราเนี่ยจะนอกจากแทนที่จะได้เอางบประมาณน่ะไปลงกับการอนุรักษ์สัตว์ป่าเนี่ยเราก็สามารถอนุรักษ์ได้ด้วยตัวเองแล้วเราก็จะได้เอางบตรงนั้นน่ะไปทำพัฒนาอย่างอื่นในประเทศได้อีกด้วย
เออ เออ อ๋อ เออจะได้เป็นการแบ่งเบาภาระของเจ้าหน้าที่ไปอีก
ใช่ค่ะถูกต้องเลย
เออโอ้โหโบ๊ทคือแบบ เนี่ยที่พูดมาเนี่ยคือแค่ประเด็นเดียวนะแมวลายหินอ่อนเนี่ย
อ่าฮะ
เราโยงมาอย่างอื่นได้เยอะแยะเลย
ใช่แล้วอย่างที่เราบอกอาร์มไปว่า แมวลายหินอ่อนเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนโลกได้จริงๆอาร์ม
โอ้โหเออจริงๆแล้วเนี่ยคือเรื่องของแมวลายหินอ่อนเนี่ยจริงๆมันมีเยอะมากเลยนะฮะสำหรับใครที่สนใจอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าอาจจะเข้าไปที่อ่าเพจ Facebook อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ
เขาใหญ่ National Park อ่านี่ชื่อภาษาอังกฤษเขา
อ่า อ๋อ
อ่าหรือว่าไม่งั้นก็ search คำว่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็เจอเหมือนกันนอกจากจะมีข้อมูลเกี่ยวกับแมวลายหินอ่อนแล้วเนี่ยก็จะมีสัตว์เป็นอนุรักษ์ต่างๆของทางเขาใหญ่เขาด้วยแล้วก็จะมีประกาศสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยใครที่จะไปเนี่ยก็สามารถเช็คข้อมูลได้ที่จากเพจนี้ก่อนก็ได้นะคะ
อ่า อืม อ๋ออย่าลืมเข้าไปดูกันนะครับ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะดิฉันโบ๊ทสิริพงษ์ผาวงหา
และผมอาร์มณชนนท์แซ่โค้ครับ
พร้อมกับรายการ Pod Marble Cat แมวลายหินอ่อนเปลี่ยนโลกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรายการของเรา ขอบคุณครับ